ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้ทุกท่านสมหวังดังคำทำนายทุกประการ สาธุ หกราศีดวงปังเวอร์ ดาวพุธย้าย โชคดีคูณสอง หมออาร์ตคเนชาพยากรณ์ ทำนายดวงชะตา ดาวพุธย้ายเข้าราศีพฤษภ ส่งผลดีแก่ชาวหกราศี โชคดีคูณสองจากดาวศุกร์ย้าย ราศีพฤษภ ดวงการเงินออกจากความวินาศแล้วหลังจากที่อึมครึมมาระยะหนึ่ง ถึงเวลาสนใจการทำมาหากิน มีไฟมากขึ้น ขยันขึ้น หารายได้มากกว่าเดิม ทำอะไรก็จะสำเร็จ วาจานำพาทรัพย์ ใครรอการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานก็จะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้ สร้างบุญกันเยอะๆ แล้วดวงจะดีแบบสุดๆ ราศีกรกฎ เป็นช่วงเวลาแห่งการกอบโกยเงินทอง การลงทุนเป็นช่วงเวลาที่ดี จะสร้างกำไรในอนาคต มีโชคดีจากการเดินทาง บริวารไปมาหาสู่ หรือการเจรจา การสังคม จะนำพาโอกาสดีๆมาให้ จะมีข่าวดีเรื่องงาน หรือได้พบกับความมั่นคงในการงานหลังจากนี้ไป ราศีสิงห์ สิ่งที่เคยเป็นวิกฤตจะกลายเป็นโอกาส การลงทุนจะสร้างผลกำไร จะได้ทรัพย์จากสิ่งที่ผ่านมา เงินคงค้างของหายจะได้คืน งานเกี่ยวกับการขายการเจรจา สินค้าเกี่ยวกับของกินของใช้ ทั้งออฟไลน์และออนไลน์จะไปได้ดีมาก มูในสิ่งที่นับถือแล้วจะโชคดีแบบสุดๆ ราศีกันย์ หมดเวลาแห่งความเบื่อหน่าย ไฟในตัวกำลังจะกลับมาลุกโชนอีกครั้ง มีแนวโน้มของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นด้วยตัวเอง การเดินทาง การสังคม และบริวารจะนำพาโอกาสดีๆมาให้ รายจ่ายน้อยลง มีข่าวดีเรื่องเงินเข้ามา ช่วงนี้เป็นฤกษ์ดีเหมาะกับการเริ่มทำอะไรสิ่งใหม่ๆ ราศีกุม ดวงแห่งความโดดเด่น มีชื่อเสียง รายได้เป็นกอบเป็นกำ โดยเฉพาะธุรกิจออนไลน์ทางไกล ต่างชาติ ต่างภาษา มีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับทรัพย์สิน บ้าน รถ ของมีค่ามีราคา มีการเปลี่ยนแปลง ดวงการงานและดวงธุรกิจ ก้าวไปสู่สิ่งที่สูงขึ้น สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมมากๆ ราศีมีน ก้าวออกจากกรอบเดิมๆแล้วจะรวย บริวารจะนำพาโชคลาภมาให้ การทำงานกับคนหมู่มากจะสำเร็จกว่าทำเอง ธุรกิจการค้าโดยเฉพาะการขายของออนไลน์ จะนำรายได้เป็นกอบเป็นกำมาให้ บางท่านดวงจะโดดเด่นมีชื่อเสียง นำพาทรัพย์สินเงินทองมหาศาลมาสู่ ดวงดีดวงปังดวงเลิศเลิศจะกลับมาหาเราเสมอ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำกุศลกันไว้นะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพและพบกันใหม่นะคะทุกคน ถ้าไม่อยากพลาดคำทำนายดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องเลขเสริมดวงไว้ด้วยนะคะ ยิ่งตามยิ่งรู้ ยิ่งดู ยิ่งดี